พูดถึงชีวิตของหมอหน่อยครับ
ครับ
การที่ คุณหมอตั้งใจจะมาเป็นหมอเนี่ยจริงๆได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
อืม ครับ ความถนัดของเราเนี่ยมันมาทางนี้จริงๆเช่นพี่เป็นคนที่อ่านหนังสือได้ไวมาก
อืม
และเป็นคนที่ชอบวิชาทางวิทยาศาสตร์พอดีมี
ซูเปอร์แมนเหรอ
ญาติผู้ใหญ่ที่ทำอาชีพแพทย์อยู่ก็บอกแนะนำว่าเอ้ยถ้ามาแนวนี้เนี่ยลองดูไหมเป็นแพทย์ดูในน่าจะเหมาะนะ
ก็เลยเลือกเดินทางนี้
ก็เลยลองเลือกดูก็เลือกไม่ผิดคิดไม่ผิดเลยครับเป็นอาชีพที่โอ้โห ดีมาก
การที่ได้เรียนหมอนี่มีโอกาสได้ใกล้ชิด
ๆอืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้ครับแน่นอนนะครับเพราะว่าวงการแพทย์ของเราเนี่ย พระราชบิดานะครับก็คือเป็น พระราชบิดาแห่งวงการแพทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่แพทย์ทุกคนต้องระลึกถึงเสมอก็คือแน่นอนว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ทั้งหมดนะครับ พี่โอ๊คเชื่อว่าสิ่งหนึ่งนะที่ประเทศเราดีมากและมั่นคงมากคือวงการการแพทย์นะ
อืม
จากที่เราได้สัมผัสเนี่ยเป็นวงการที่ ได้รับการพัฒนาอย่างสูงจริงๆและพัฒนาเพื่อทุกคนจริงๆถูกต้องครับพี่โอ๊คถือว่านี้เป็นหลักการที่ดีมากนะครับมันทำให้เกิดทั้งความเท่าเทียมของผู้ที่จะมาเรียนเป็นแพทย์และความเท่าเทียมของผู้ที่จะได้รับการรักษาด้วยถูกไหมก็คือ
ได้รับการอุปถัมภ์ด้วยไหม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ท่านให้ความสำคัญกับ
ใช่ใช่ใช่
ด้านนี้มาก
พี่โอ๊คเชื่ออย่างหนึ่งในหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนาะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อได้ยินอีกแล้ว
ครับ
จริงๆถ้าไปศึกษาเนี่ยครอบคลุมหลายด้านเลยเนาะ3ห่วงใช่ไหม2กรอบใช่ไหมของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราต้องคิดแบบเป็นเหตุผลรู้จักความพอดีและที่สำคัญที่สุดเนี่ยด้วยกระแสที่มันหมุนเปลี่ยนเร็วมากเราต้องมีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งที่จะมากระทบเราด้วยใช่ไหม
ซึ่งสิ่งพวกนี้คุณหมอเอามาใช้ ในชีวิตประจำวันของคุณหมอไหมครับ
ผมว่าใช้ได้ตลอดคือตอนเด็กๆเนี่ยเคยประสบปัญหา
อืม
จากความที่เรา ใช้ชีวิตค่อนข้างจะ extreme คือดีใจก็ดีใจสุดเสียใจก็เสียใจมากและพยายามทำทุกอย่าง ให้สมบูรณ์แบบ
อืม
พี่โอ๊คเคยเป็นคนประเภทนั้นมาก่อนแต่ในที่สุดพอเราได้ยินเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วลองศึกษาดูจริงๆเนี่ย บางหลักการเนี่ยนำมาปรับใช้ได้แล้วดึงเราลงครับ ไม่ให้เราไปหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะความสมบูรณ์แบบบางทีไม่มีอยู่จริงคือทุกอย่างมัน
มันก็เหมือนกับ
นะ วนเวียนนะ
พระราชดำรัสของพระองค์ท่านนั้นก็เปรียบเหมือนกับการเดินสายทางของการเดินสายกลางของศาสนาพุทธ
ครับ ใช่ใช่เคยอ่านอยู่พระราชดำรัสหนึ่งที่จำไว้อยู่เสมอว่าการที่คุณเป็นคนที่ มีการศึกษาและมีความรู้นะ คุณหลีกหนีไปไม่ได้ที่จะมีคุณต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคมและประเทศ
อืม
คือเหมือนกับ อย่าถือตัว
ว่าฉลาดกว่า
ว่าฉลาดกว่าคนอื่นอย่าถือตัวว่ามีใบปริญญาเพราะใบปริญญาและความฉลาดความรู้ทั้งหมดที่คุณได้รับมาเนี่ย มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่คุณต้องทำอะไรบางอย่าง
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอาความรู้ไปห้ำหั่นคนอื่นเอาความฉลาดไปคดโกงคนอื่นใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเรามีความคิดอย่างนั้นถูกไหมครับ
ผมขอถามว่า
ครับ
วันหนึ่งสมมุตินะครับ
ครับ
ถ้าคุณหมอมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านจริงๆเลยเนี่ย พี่โอ๊ค หรือคุณหมอสมิธเนี่ย
ครับ
อยากจะทูลอะไรกับพระองค์ท่านหรือเปล่าครับ
โอ้โหถ้าเกิดว่า ได้มีโอกาสขนาดนั้นคงพูดอะไรไม่ออก <laughs> นะครับ คงได้แค่บอกว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ นะครับแต่ในใจ และสิ่งที่แฝงไว้ในคำพูดนั้นเนี่ย คงมีอะไรมากมายไปหมดเพราะไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงนะ
มันเหนือคำ
ในฐานะประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะ